สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกนะคะของมื้อวันที่2ค่ะเดือนตุลาคมค่ะปีพุทธศักราช2568ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะแอดพา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางความฝันของเบิ่งแล้วรวยเด้อค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของเบิ่งแล้วรวยงวดที่ผ่านมานี่บ่เข้าดอกค่ะพี่น้องค่ะแนวทางบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อแอดให้58เนาะมันมา78พี่น้องคลิปนี้ อีกโค้งสุดท้ายนี่กับ858บ่มาบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อมันบ่เข้านะคะหลุดไปนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของเบิ่งแล้วรวยหลุดไปแต่ว่ามื้อนี้แอดเมื่อคืนนี้แอดฝันซะนี่ค่ะพี่น้องคะก็เลยอยากมาเว้าสู่พ่อพี่น้องฟังเนาะแล้วก็ฝันแล้วแอดก็เลยไปเว้าสู่สามอาจารย์เพิ่นฟังก็คือปู่บุญมี ปู่สามเงานะคะแล้วก็หลวงพี่ดีกว่าเดาเนาะอยากถามเพิ่นว่าเพิ่นถ้าแอดฝันแบบนี้เพิ่นสิว่าจังไดเพิ่นสิแปลเป็นแนวทางว่าจังไดนี่นะพี่น้องคะ คือแอดฝันแบบนี้ค่ะพี่น้อง ฝันว่าไปหา เก็บเห็ดซะนี่ค่ะพี่น้องครับฝันว่าไปหาเก็บเห็ดแต่ว่า มันบ่ได้อยู่ในป่ามันบ่เห็นป่าแต่ว่ามันเห็นเป็น กองคือจังกองทรายออกเป็นสี ดำๆน้ำตาล ประมาณนั้นแล้วก็มีเห็ดปวกขึ้นอยู่3ดอกมันสิมีดอก ประมาณนี้ เป็นตุ่มๆทั้งหัวมันสิเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลดำเลยล่ะพี่น้องคะคือจังเห็ดปวกนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นเห็ดปวกใหญ่ดิบัดนี้พี่น้องเป็นเห็ดปวกใหญ่2ดอกนั้นบ่ทันได้ใหญ่ปานใดพี่น้องคะ2ดอกนั้นมันสิอยู่ใกล้กันแล้วก็มองเห็ดปวกขึ้นนี่มันกองมองหันมันเป็นกองดินทรายไหมคะพี่น้องคะเวลามีที่จังเฮาเอาหยังไปเสียบลงมันก็สิเป็นหลุมแม่นบ่พี่น้องแล้วก็มีอันนี้สิ่งนี้มันสิมีเป็นเห็ดปวกแล้วมันสิเป็นหลุมๆเป็นหลุมอะค่ะนะพี่น้องคิดออกเนาะทรายเนาะกองทรายนะพี่น้องเวลาเฮาเอาหยัง ไปปักหรือว่าหยังมันสิเป็นหลุมนะพี่น้องคะแล้วก็มีอันนี้ขึ้นมาเนาะมันสิเป็นหลุม ในความฝันของมันว่าเนี่ยมันสิเป็นหลุมแล้วก็มีเห็ดปวกขึ้นมา อยู่ใกล้กันนี่2ดอกแต่ว่าดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้อง อันนี้ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด2ดอกอยู่ใกล้กันแล้วก็ดอกนึงมันสิใหญ่กว่าหมู่ใหญ่กว่าหมู่ อยู่เทิงๆ เหนือขึ้นไปเหนือ2ดอกนี้ขึ้นไปแต่ว่าอยู่เทิงๆหม่องมุม นะคะพี่น้องคะคือ สิว่าความใหญ่สู่ฟังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ในความฝันพี่น้องนี่ มองนี่แขนเบิ่งแล้วรวยก็ใหญ่พอสมควรนี่พี่น้องนี่ ใหญ่อยู่นะคะมันก็สิเป็นประมาณเนี่ยความใหญ่ของขาเห็ดมันสิก็สิเป็นเนี่ยซ้ำนี่เลยพี่น้องแต่ว่ามันสิขาวขาวขาวคือใส่ถุงน่องนี่แหละค่ะพี่น้องคะเป็นขาวขาวเลยขาเห็ดอะสิเป็นขาวขาวแล้วก็ขาใหญ่ซ้ำแขนเบิ่งเลยเนี่ยพี่น้องบัดนี้นะคะปกติแล้ว อันเห็ดปวกเนี่ย เห็ดปวกเนาะมันสิเป็นขาแหลมๆลงมาสิคือจังเขาเอิ้นว่าเป็นขามันน่ะพี่น้องเป็นยาวๆจังซี่แม่พี่น้องนั่นล่ะพี่น้องก็เห็นอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะสิเป็นยาวๆขายาวๆแต่ว่าเห็ดปวกดอกนี้ดอกบักใหญ่ดอกบักใหญ่ใหญ่แต่ว่าบ่บานนี่พี่น้องมันสิเป็นแบบเนี้ย ยังเป็นแหลมๆจังสิอยู่นะพี่น้องยังเป็นแหลมๆแบบนี้อยู่ นะคะแต่ว่าขาใหญ่มากพี่น้องบัดนี้แอดเลยไปดึงขึ้น แอดเลยไปดึงขึ้น ตอนแรกแอดกับไปหาเห็ดเนาะกับลูกชายแล้วกับแม่ของเมืองรวยเนี่ยแต่ว่าสองคนนี้ แม่ของเมืองรวยกับลูกชายเพิ่นย่างไปอีกหม่องนึงไปทางอีกทางนึงแอดว่าสิไปเอิ้นเพิ่นมาเอาเห็ดปวกนี่มันใหญ่ดอกใหญ่บัดนี้แอดก็เลยบ่ไปเอิ้นเพิ่นเนาะเห็นแต่เพิ่นย่างกายไปบัดนี้แอดก็เลยไปดึงเห็ดปวกดอกใหญ่ๆนี่ที่อยู่เทิงๆหมู่เนี่ย ดึงขึ้นมาแต่ว่าปกติในที่แอดเบิ่งใน YouTube นี่เขาต้องเอามีดจิ้มข้างล่างเพื่อให้ได้หากมันขึ้นมาบ่พี่น้องเพื่อให้ได้ขามันขึ้นมาสิเนาะ เพื่อบัดนี้แอดเห็นเขาจิ้มข้างล่างเนี่ยแล้วก็ดึงขึ้นมาสิได้ขามันนำนะพี่น้องคะบัดนี้ของเมืองรวยเนี่ย บ่ได้ใส่ แนวจิ้มลงไปที่พี่น้องแอดไปจับขาหมองขามันเนี่ย มัน ขึ้นมาจังซี่พี่น้องบัดนี้ ขาก็สิเป็นใหญ่ๆคือแอดว่านี่ล่ะขาเป็นขาวๆคือขาใส่ถุงคนใส่ถุงน่องพี่น้อง บัดนี้มองฐานขาเนี่ย มันผันบ่ยาวพี่น้องมันเป็นผันบ่ยาวมันเป็นกลมๆดิสินี่พี่น้องมันเป็นฐานกลมๆแม่พี่น้องสิว่ากลมๆก็กลมๆกลมๆแบบนี้เลยแล้วก็ขามันก็ขึ้นมาสิฐานก็เป็นสีขาวขาก็เป็นสีขาวที่แอดดึงขึ้นมาเนี่ย มันบ่ผันบ่มีขายาวออกมาสิพี่น้องมันผันบ่มีขายาวคือจังเฮ็ด เรื่องจริงนะพี่น้องคะนี่เรื่องฝันเนาะพี่น้องนะ เอาล่ะขามันสิมองฐานขานี่สิเป็นกลมๆกลมๆกลมเลยแล้วก็มีขาขึ้นมาแล้วก็มีดอกเห็ดแบบนี้บ่พี่น้องดอกนี่ดอกใหญ่ๆแต่ว่าเพิ่นพันบ่บานซะเด้พี่น้องยังตูมอยู่แต่ว่าดอกโคตรใหญ่พี่น้อง แอดว่ามันเป็นเห็ดปวกใหญ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะ ก็ฝันประมาณนี้นะคะแล้วก็มีผู้หญิงผู้นึง อยู่หม่องกองทรายเนี่ยมันบ่คือในป่าเนาะพี่น้อง มันมี ข้างหลังที่แอดเห็นเห็ดปวกเนี่ยพันเป็นร้านขายเครื่องสำอางมีผู้หญิงผู้หนึ่งอยู่หั่นบัดแอดดึงเห็ดปวกขึ้นมาผู้หญิงผู้นั้นก็เลยย่างมาเบิ่งเนาะพี่น้องดึงเห็ดปวกขึ้นมาเพิ่นก็เลยย่างมาเบิ่งบัดนี้นะคะแอดก็เก็บเอาเห็ดล่ะพี่น้องเก็บเอาเห็ดนะพี่น้องมันมี3ดอก แต่ว่าหม่องที่เห็ดเกิดนี่มันเป็นวงกลมจะได้พี่น้องคะบัดนี้แอดก็เลยกำลังสิย่างออกมาก็เลยมีเด็กน้อยผู้หนึงใส่ชุดสีม่วงๆใส่ชุดสีม่วงๆนั่งอยู่หม่องซิงซ่าซิงซ่าเป็นไม้ ซิงซ่าเป็นไม้แล้วเด็กน้อยผู้นั้นนั่งอยู่ใส่ชุดสีม่วงๆกระโปรงแล้วก็มีคนขายน้ำเป็นผู้หญิงยืนอยู่หม่องนี้ แล้วก่อนสิแอดสิย่างออกมาเด็กน้อยผู้นั้นฮ้องมาบอกว่าซีซีว่าซั่นพี่น้องคะ ลักษณะการนั่งของเพิ่นนี่จำได้อยู่เด้พี่น้องเพิ่นนั่งสิแล้วก็ยกขาขึ้นมาข้างนึงแล้วก็มือคือจังเด็กน้อยอันทั่วไปนี่พี่น้องเพิ่นก็นั่งเอาขาขึ้นมาข้างนึงแล้วเพิ่นมือเพิ่นก็จับ ปลายเท้าจังซี่นะพี่น้องคะรองเท้าเพิ่นสีขาวใส่ถุงเท้าคือจังเป็นระบายย่อยๆออกมาจังซี่นะพี่น้องสีขาวเพิ่นก็นั่งจับขาจังซี่ซี่ว่าซั่นเพิ่นว่าแล้วไอ้ก็เหลือบตาไปเบิ่งเพิ่นนิดนึงแล้วก็ย่างออกมาแบบว่าบ่ได้สนใจจังซี่นะพี่น้องคะเพิ่นฮ้องมาบอกว่าซี่พี่น้องคะ เอาก็เลยสิมาสรุปสู่ฟังเนาะว่าแต่ละอาจารย์นี่เพิ่นแปลได้ตัวใดตัวใดแน่แอดเอามาเบิดเนาะแล้วก็ตัวที่แอดฝันนี่ก็คือ 44พี่น้องคะเดี๋ยวมาแคปหน้าจอพี่น้องอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้ออันว่าสิบ่ฝันแต่ว่ามันฝันจังนี้ค่ะพี่น้องคะฝันว่าไปเก็บเห็ดปวกใหญ่พี่น้องเอ้ย ในชีวิตจริงบ่เคยไปเก็บจักเที่ยพี่น้องเห็ดปวกใหญ่นี่ ใหญ่สุดกะประมาณนี้แหละมั้ง ใหญ่สุดก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านี่ใหญ่ขาบักซ้ำเพียเลยพี่น้อง <laughs> ขาซ้ำเพียเลยความอวบอ้วนนะ พี่น้องคะ เอาพี่น้องแนวทางของเบิ่งแล้วรวยมีประมาณนี้นะคะ ปู่บุญมีเล่าว่าเราเคยฝันแบบนี้ไปเก็บเห็ดปวกเราก็เลยแปลออกมาให้เป็น890กับ860เราว่าเราฝันว่าไปเก็บเห็ดปวกมันออกตัวนี้เลยพี่น้อง890กับ860ส่วนปูสามเงานะคะเราแปลมาเป็น014เพราะว่าฐานเห็ดนี่มันสิเป็นกลมๆขาขึ้นไปเป็นหนึ่งแล้วก็ดอกเห็ดมันเป็นตุ่มๆแบบนี้คือคนกำลังยกมือไหว้นะพี่น้อง014อันนี้หลวงพี่ดีกว่าเดาเราว่า เห็ดก็เป็น5เป็น6บวกก็เป็น8เราก็เลยแปลให้865นะคะพี่น้องคะอันนี้เบิ่งด้วยแปลเอง830นี่มันเป็น3ดอก มองที่มันเกิดเนี่ยมันเป็นกลมๆนะพี่น้องแอก็เลยเป็น8แปลเป็น830แล้วก็44นี่คือเด็กน้อยผู้หญิงฮ้องมาบอกพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แนวทางของเบิ่งแล้วรวยงวดที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วรวยหาย58มันออก78เนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางความฝันของเบิ่งแล้วรวยที่ฝันเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะคะที่เบิ่งรวยฝันว่าไปเก็บเห็ดปวกเนี่ยพี่น้องแปลซอยเบิ่งรวยเนี่ยเด้อค่ะพี่น้องเด้อเบิ่งรวยก็บ่รู้ว่าสิแปลว่าจั่งใดเห็ดก็น่าสิเป็น5เป็น6เนาะก็ นั่นล่ะพี่น้อง เป็น5เป็น6หรือว่าจังใดก็บ่รู้คือกันนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าไปเบิ่งในทำนายฝันเพิ่นบอกว่าเด่น3กับ7ว่าซั่นพี่น้องโอ้ยก็บ่รู้ว่าสิเชื่ออันใดเนาะพี่น้องแอก็เลยเขียนให้พ่อพี่น้องทั้งเบิดนะคะพี่น้องคะแปลซอยเบิ่งรวยพร้อมนะคะเบิ่งรวยฝันว่าไปเก็บเห็ดปวกใหญ่ นะคะบ่แม่นเห็ดปวกน้อยเห็ดปวกใหญ่นะคะพี่น้องคะเอาขอบคุณพ่อพี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องคะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกด ติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางของเบิ่งแล้วรวยมีเพียงส่ำนี้นะคะพี่น้องคะแอคสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ